บ่ได้ยายสมรมาหอนเฮือนแล้วบ่นี่ ยายสมรมาลูกเสือบ่
โอ้ช่องใหญ่มาถ่ายแล้วช่องใหญ่
ช่องยายมาแล้ว <laughs> โอ้ยายสมรมันพามันพี่ดองมาหลายแล้วนี่ อ่าพี่น้องยายสมรเพิ่นมาจากบ้านกกอกเลยจ้านี่เพิ่นมาเพื่อนเพื่อนเพิ่นมาส่งของจ้า
แก้ม
นายนายต้องเปิดไฟตรงไหนบ้านเขาอ่ะ
เปิดไฟบ้านตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
เปิดข้างประตูเลย
เอาไม่ได้
ข้างประตูเลย
ข้างประตูอะไรเปิดกุญแจหรือยัง คุณยายเพิ่นมา เพื่อนเพื่อนเพิ่น เอฟ ซี มาส่งของด้วยจ้าพี่น้อง ลุงเสือพาไปนะคะ มาลุงเสือพาไป <laughs> มา
อ้าวน้องโปรแกรมมาเสือ
ว้าย
เสือ โปรแกรมแล้วหาเสือแล้วเสือโปรแกรม
อุ้ย
ใครแม่ออฟบอกมันคือแม่ออฟบอก
เป็นหนุ่มแล้วเหรอ
เออ
แม่ออฟก็ยัง
แม่ออฟมา
เป็นหนุ่มเร็วจัง
ส่งของไง
สวัสดีครับยัง
บอก
แม่ออฟกับพ่อนี่ไง
สวัสดีครับยัง
สวัสดีจ้าพ่อนิ่มโอ้สวัสดีจ้าแม่ออฟ
เขาเห็นรถจักรยานไฟฟ้าหรือเปล่า
<laughs> ยายสอนเดินมาไม่ได้เด้อเด้อ
เห็นรถจักรยานไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไหนจักรยานไฟฟ้าใครของยายสอนบอก
เอาของเจ้า เอาของเจ้าว่าเขาเห็นอะไรนะ
อุ้ยคุณว่า
เขาเห็นจักรยานไฟฟ้า
อืม
ถอยเข้ามาในเหยียบได้บ่นี่กระเบื้อง เขาเห็นรถจักรยานไฟฟ้ามามาพาไปดูมาเดี๋ยวลุงพาไปดูไหมเร็วเร็วเร็วไปรถจักรยานเร็วเร็ว
เหยียบได้จ้า
พ่อพ่อ
โอ
มามาไปดูจักรยานเร็วเร็วเร็วมา
้ลุงเสือเพิ่งมาถึงจ้าพี่น้อง
มา
ถอยถอย
อุ้ยหลานหลานมารับตอนรับด้วยจ้า
ไปเดี๋ยวพี่พี่พาไปดู
โอ้ยอะไรแห้ง
ถอยขึ้นมาไม่หันแล้วก็เดินหน้าแล้วก็
เดินหน้า
เอา
ไม่ไม่ถอยหลังเข้ามาแล้วเอาหัวไปโน่นนะตูด
ที่ขาถอย ที่ขาลงแล้ว
จะเอาของลงบ่
ลุกลุกลุก
ยังยัง
ฮะ
ลุกลุก
เอาของลง
มึงคนจะเสือ
จะเอาของลงด้วยจ้ะเดี๋ยวสิไปเอายายสอนยายสอนมันก็ยางมาใครได้ดอก
โอ้ยหลังไปแห้งได้แบบนี้
อ่าลูกลูกลูกมามาทางนี้ อ่าเดี๋ยวรถถอยก่อนลูกมา
มา
จับน้องด้วยนะครับ
รอเดินหน้าก่อน
นัก
โอเคได้แล้วมั้ง มา หมดเลยโอเค
จ้าพี่น้องแม่ออฟพ่อนี่มันส่งของ
เดินหน้าอีกนิด เดินหน้าขึ้นจะขาอี
เอ้ ย
พี่สมรชาแนลจ้า
กรอบหนึ่ง โอเคพอแล
คนคนของมาให้เลยจ้าพี่น้องเต็มรถเลยจ้า
้ว
เห็นเลย <laughs> ของเต็มรถเลยจ้า
เออ ตบมือแปะๆโอ้ยหนักนะ
ห่างห่างห่างมามา
โอ้ทะเบียนรถ
มา ติดนิดนึงนิดนึง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ติดนิดนึง
นี่ของเต็มรถเลยจ้า
พอ ล้อตรงบิดขวาล้อตรง
โอ้ยลุงเสือมาเบียดขวารอตรง
บิดขวาบิดขวานิดนึงล้อเบี้ยวอยู่
ลุงเสือขับมาส่ง ป้าสมร เออเอาลงก่อนค่อยอันนี้ก็ได้เนาะ
เสือเขาเห็นเสือก็วิ่งใส่เสือเห็นไหมน่ะ
นะ
เสือเจ้า อุ้มแม่ผมจะอุ้มนะ
มา
เบรกอยู่ปะ
มาเดี๋ยวลุงพาไปดูรถไฟฟ้าเออเดี๋ยวลุงพาไปดูมา
เอาอันนี้ปูนไปล่องปะ
อุ้ม
เบรกอยู่ไหมเนี่ย
มา
อุ้มเอาอุ้มเอาลูกเสือ
มาลุงพาไปดูเร็ว
เบรกบ่อยู่ปะ
หมุนหน้ามันไว้บอก
เพิ่นจะเอาหนัง
ลงไม่ได้เราเขาจะเอาลงก่อนแล้วค่อยเดินใหม่เอาไว้ก่อนรถนะ
ไม่ไม่เอาเอาลงของลงก่อนแม่
อ่า
เออก็รู้อยู่
มูรอมันเลย
ไปหาแน่หมุนแม่มันลงไปหน่อย
เอาของลงก่อนก็ได้จ้าเอาเอาไม้ไปลอง
อันนี้ได้ไหมหรือว่าจะแตก
มันจะแตก
มันจะแตก
อายายก็ไปหาไม้แล้ว
เอามา
<laughs> ยายจะไปหาใหม่เด้อประเทศนี้
บ้านเจ้าของมีไม้สักท่อนไหม
แม่นอยู่
โอ้ยหลาน
ขนของมาเต็มแล้วเนาะเพิ่นไปอยู่ผู้เดียวคนคือของหลายแท้
ตื่นเต้นนี่เป็นคน
ยังไม่หมดนะนี่
ฮะ ด้านหลังบอก
ยังมาหมดอีก
ตาตาวันนี้ตาก่อนลูก
ยัง
อืม
วันนี้ตาก่อนอีพ่อยืนมานี่ก็พ่อยืนมานี่จ้าปก
ฮะ
ยืนมานำก่อนเดี๋ยวยืนยืนยืนหันหน้ามา
โอ้เป็นผลจะได้ปกเถอะเนาะบัดนี้
โอเคขอบคุณค่ะมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยหลานคอย
ลุงแกะมาส่ง
อันนี้อุ้มไปเอา
พี่สมรชาแนลถึงบ้านแล้วจ้า
ขากล้องก่อนฮะ
แล้วไปเข้าห้องน้ำห้องในก่อน
ไปเขาโลด
จ้าไปเขาก่อนจ้า
ไหน